Mitsubishi Triton ครับ สองจุดสี่ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาโคตรถูกเหมือนรถเก๋งเลยคุณผู้ชม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวรถคมชัดสวยครับ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรใดๆนะครับ เดิมทุกจุดครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับ มีกล้องถอยมาให้ในตัวนะครับ ฟังก์ชันครบๆเลยคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้มี book service ให้ดูนะครับ เดิมๆทุกจุดครับ มี book service นะครับ จอกลาง touch screen แอร์ auto นะครับพวงมาลัย multifunction engine start เรียบร้อยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พาชมละเอียดทุกซอกทุกมุมเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ ดูจบตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับ ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ Mitsubishi นะครับ Triton Plus ครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ นะครับ จี แอล เอส ครับ บอกเลยนะครับว่า Triton เนี่ยมีแค่คันเดียวนะครับ เข้ามาในบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่คันเดียวนะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์หลักนะครับ หลักๆก็จะเป็น Toyota Isuzu นะครับ แล้วก็จะมีตัวนิสสันนาวาร่าติดเข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ Mazda เนี่ย ตัว Mazda หรือว่าตัว Mitsubishi เนี่ยจะเข้ามาน้อยนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Mitsubishi Triton อะไรแบบนี้นะครับจะเข้ามาน้อย แต่วันนี้มีเข้ามาแล้วคุณผู้ชมนะครับ คันนี้แล้วบอกเลยราคาเปิดตัวเซอร์ไพรส์มากนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถอะไรต่างๆ เดิมหมดนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ ไฟหน้าเนี่ยใสๆเงาๆนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ มีตัวไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถกันนะฮะ ฝากระโปรงต่างๆเดิมสวยเลยครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มเลยนะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะครับโป่งซุ้มล้อเขาก็ คมๆสวยๆครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะฮะ แก้มด้านข้างครับ แนบชิดสนิทกันแบบนี้ สวยงามเลยนะฮะ เส้นสายตัวรถคมชัดเจนนะครับ เงาคมสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวพาดูล้อกันหน่อยนะครับ ได้เป็นล้อแม็กครับ คันนี้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รัดด้วยยางดันลอปครับ สเปคยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ ซุ้มล้อกัน ใหม่ๆเงาๆครับ อ่าด้านในซุ้มล้อใหม่ๆเงาๆนะฮะ ดูแชสซีครับ แชสซีสีดำเงาสวยๆเลยนะฮะคันนี้ แล้วก็โช้คเชิร์กต่างๆนะครับ เดิมหมดแต้มสีโรงงานต่างๆ ยังอยู่สภาพใหม่กิ๊บแบบนี้นะฮะ เดิมๆหมดครับคันนี้กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ Engine Start ครับ Push Smart Start Entry นะครับ สามารถกดอันนี้ปลดล็อกได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในหน่อยนะครับ ได้เบาะหนังสีดำเงาๆทั้งคันเลยนะฮะเบาะหนังสีดำเงาครับ สวยๆเลย สภาพกริบๆครับ ด้านในนะฮะใหม่ๆกริบๆครับ สวยงามเลยนะคุณผู้ชมใช้งานได้นะครับตัวนี้บอกเลยซื้อได้ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ สปอร์ตเมนอาร์คเรียงเม็ดสวยๆครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิดสปอร์ตเมนอาร์คให้ดูกันแบบนี้เลยนะฮะ สี่เอ่อเป็นตัว cab นะฮะอันนี้ เป็นตัว cab นะดูสปอร์ตเมนอาร์คก่อนนะครับสวยงามเลยเดี๋ยวผมเปิด cab ให้ดูนะฮะ อ่า ไททันพลัสตัวนี้เปิด cab ได้แล้วนะครับ เสาซีนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับที่ประตู cab นะไม่มีการขันไขขยับใดๆนะครับ ดูนะครับสปอร์ตเมนอาร์คเรียงเม็ดสวยๆครับแบบนี้ นะไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยการถูกกลบด้วยสีโป๊ะแบบนี้แปลว่าโครงสร้างตัวรถต่างๆเดิมหมดนะฮะ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆนะครับผมเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกรอไม้คุณเจอปัญหาพวกนี้เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนครับ อ่าการรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนแบบนี้รับประกันคุณภาพแน่นอนนะครับดูด้านในครับใหม่ๆกริบๆนะฮะ นี่ใหม่ๆกริบๆครับสักกระลงสักกระต่างๆนะครับ เงาใหม่สวยเลยนะฮะ เดี๋ยวพาดูช่องเก็บของหน่อยนะครับคันนี้ ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่าก็จะมีแม่แรงครับอุปกรณ์อุปกรณ์เปลี่ยนยางฉุกเฉินนะครับ แม่แรงอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับมีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะเปลี่ยนยางฉุกเฉินนะครับถุงเครื่องมือก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะมีแยกมาให้สองฝั่งแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับด้านในฝั่งขวา แล้วมาดูตัวรถแบบชัดๆกันครับ ตัวรถคมสวยเลยแล้วนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยเงาเลยนะครับสีเทาดำสวยเลยผมก็ขับไททันสีเทาดำนะครับ ตัวสูงแบบนี้ ทนมากคุณผู้ชมบอกเลยทนมากแล้วคันนี้ได้ยางดันลอปด้วยนะ ยางดันลอปเป็นยาง เอ ที ด้วยนะครับ ดูยางดิโอ้โหสวยเลยนะฮะแล้วก็ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยางใหม่ๆเลยด้านในซุ้มล้อก็เงาๆแชสซีเนี่ยสีดำสนิทเลยคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยคราบสนิมใดๆนะฮะ ไฟท้ายใสๆเงาๆครับไม่มีรอยแตกลายงารอยแตกใดๆนะครับ ตัวรุ่นนี้มีกล้องถอยมาให้พร้อมแล้วนะครับผม มีกล้องถอยมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ช่วงล่างกันหน่อย อ่าช่วงล่างมีล้อไหลโอ้โหดูดอกยางล้อไหลดอกเต็มมากนะครับ ได้เป็น อ่ายางเต็มๆเลยนะครับดอกยางแน่นๆเลย อ่ายางโตโยครับ ดูช่วงล่างคุณผู้ชมสีดำสวยๆเลยนะครับ สวยงามมากตัวรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ผมชอบดีไซน์ตัวนี้มากคุณผู้ชม ไฟเบรกดวงที่สามเขาดูแบบดูน่ารักอะ่ะนะมันไม่มันไม่นูนขึ้นมาเหมือนโตโยต้านะ มันจะฝังอยู่ด้านในแบบนี้เลย แล้วก็ดูมือเปิดเขา พอดีมือเลยอ่ะ อันติดลิดมาก ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยแถบยาวอย่างนี้เลยนะฮะ แต่อันนี้อันติดลิดพอดีมือมาก เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ อ่า แม็ก liner ใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ liner เนี่ยดำเงาเงาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแก้มด้านข้างนะครับ เนี่ย ไม่มีรอยปริรอยแตกนะครับ รอยเชื่อมใดๆ แปลว่าไม่มีไม่มีชนฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักฝั่งนี้ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับแบบนี้นะฮะสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงเม็ดสวยๆนะสภาพเดิมหมดนะฮะถ้าล้างเนี่ยหล่อแน่นอนนะฮะบอกเลย นี่นะครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับ ซีลเดิมๆโรงงานแบบนี้ไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้งานใดๆสปอร์ตเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน แบบนี้เดิมๆครับ อ่า แบบนี้เดิมๆแน่นอน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรใด ๆ นะครับ สวยคมสวยเลยคันนี้นะครับ ใครสนใจก็จัดได้เลยผมดูให้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอารถเข้าตรวจบริการ ตรวจสุขภาพรถนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ ตรวจภายนอกภายในเครื่องเกียร์นะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะฮะ ตัวรถก็กว้างขวางเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยตัดต่อตัวรถนะครับ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะบอดี้ซ้อนกันสามแผ่น เดิมโรงงานแบบนี้ เดิมโรงงานแน่นอนนะฮะถ้าไม่เดิมจริงไม่ดีจริง ไม่กล้ารับประกันโครงสร้างตัวรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ ถ้ารถไม่มาตรฐานจริงนะ ไม่กล้ารับประกันแน่นอนนะครับ เพราะพอเราบอกว่ารับประกันลูกค้าซื้อไปต้องไปลองตรวจดูแล้วแหละว่ารถตัวเองเนี่ยเคยชนไหมเคยจมน้ำไหมอะไรไหมนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ รถจมน้ำมาเนี่ย ดูแป้นคันเร่งเลยคุณผู้ชม ดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ต้องมีรอยสนิมนะ แต่ช่วงล่างเนี่ยยังเงาเงาอยู่เลยด้านล่างเนี่ยนะฮะแป้นคลัตช์เนี่ยเงาเงาสวยๆครับ แล้วก็ด้านล่างใต้เบาะเนี้ยสปริงใต้เนี้ยจะเป็นสนิมนะ ถ้าเกิดว่ารถที่เคยจมน้ำมานะครับ แต่อันนี้ไม่มียังดำๆเงาเงาอยู่นะครับ สวยงาม คันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับคันนี้ บางคนอยากฟังเสียงเครื่องแล้วนะฮะได้เลยนะครับต้าจัดให้เดี๋ยวต้าสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูสตาร์ทด้วยเลยนะครับ จะได้ได้ยินเสียงไปพร้อมๆกันนะฮะเปิดประตูสตาร์ทให้ฟังเลย นิ่มมากคุณผู้ชมนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากๆ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ อ่า มาพร้อมกับจอกลาง touch screen เดิมๆ โรงงานมิตซูบิชิครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนโลถ้วนๆเลยนะครับ ใช้งานไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ผมพูดแบบนี้เลยผมก็ขับไททันอยู่นะครับ แต่ผมขับเป็นปี สองพันสิบสอง นะเครื่องเขามันเร็วตัวแรกเลย อันนี้นี่คือไมล์จะสามแสนแล้วนะครับ ผมก็แล้วผมเป็นคนขับรถลุยด้วย ผมแบบตัวสูงแล้วผมใส่ยาง เอ ที นะครับ เป็นสายออฟโรดเลยนะครับ ผมขับลุยมากนะครับ เกียร์เกินนี่ผมใส่ปึ้ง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 อย่างนี้เลยนะครับ รอบ สี่พัน รอบ สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ย ค่อยเปลี่ยนเกียร์ลากแล้วลากอีก ขับได้จะสามแสนโลแล้วคุณผู้ชมนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ซื้อคันนี้ไปลงทุนคันนี้ไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนั่นเองนะฮะ ตัวรุ่นนี้มีจอกลาง touch screen แล้วนะครับ ที่รองรับระบบบลูทงบลูทูธต่างๆนะครับ เชื่อมต่อ iPhone iPod อะไรได้หมดเลยนะฮะ ก็ฟังก์ชันเขาก็ครบแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยด้วยตัวนี้ นี่มาพร้อมกับกล้องถอยตัวรุ่นนี้ได้เป็นหกเกียร์นะครับ ตัวที่ผมขับยังเป็นห้าเกียร์อยู่เลยคุณผู้ชมเกียร์ถอยจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะฮะแต่ตัวนี้ได้เป็นหกเกียร์แล้วนะครับ แอร์ก็มีจอแสดงผลอุณหภูมิบอกนะครับ นี่ มีหน้าจอแสดงผลบอกนะฮะแอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะฮะปรับแอร์ออโต้ได้แล้วนะครับ ตัวรุ่นนี้ ฟังก์ชันแบบครบมากคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูคู่มือหน่อย ว่าเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ไหมหรือเปล่า อ่า อันนี้ book service หรือเปล่า ใช่ครับ book service จริง ๆ ด้วยนะฮะ อ่า มีการเข้าบริการศูนย์นะฮะ อันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สาม หกหนึ่งนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นแรกเข้าศูนย์ไปแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า หกหนึ่งครับ ไมล์อีก สองหมื่น เข้าศูนย์ไปแล้ว ไมล์สามหมื่นครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า หกสอง นะ ข้ามปีมาแล้ว อ่า จาก สามหมื่น เป็น สี่หมื่น ครับ อ่า ไมล์สี่หมื่นโลนะครับ วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า หกสาม นะฮะ ข้ามปีมาแล้วนะครับ หนึ่งปีผ่านไปอีก หนึ่งหมื่นโลนะฮะ นี่ สิบสี่ อ๋อ สิบสี่ เดือน สาม นะคุณผู้ชม ไม่ใช่ สิบสี่ เดือน ห้า นะ ขออภัยนะครับเขาลงมาเป็นหน้านี้แทนนะฮะ สิบ สิบสี่ เดือน สาม นะครับ เข้าไปตอน สี่หมื่น โลนะครับ แล้วก็ สี่หมื่นเก้าพัน เข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดือน สิบ ปี หกสาม นะครับ ข้าม เอ่อ มาอีกปีหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย มีการดูแลศูนย์ให้เห็นนะครับ นี่คือรถจากเพชรยนต์นะครับ รถจากเพชรยนต์นี่คือแน่นอนครับ มีประวัติศูนย์ให้คุณผู้ชมดูกันด้วยนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ สิบสี่ เดือน หนึ่ง หกห้า ตอนไมล์ เจ็ดหมื่น โลครับ เกือบ แปดหมื่น โลนะครับ มาเข้าวันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ ปี หกห้า นี่ทุกรอบนะครับ มีการบันทึกประวัติศูนย์หมดเลยนะครับ คันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ นี่ประวัติศูนย์มีให้ดูแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับคู่มือต่างๆนะฮะ นี่คู่มือการใช้รถต่างๆ เขาจะรวมกันอยู่ในเล่มเดียวกันเลยนะฮะแบบนี้ถ้าเป็นตัว Mitsubishi นะฮะ เอกสารเอกสารต่างๆ มีให้ครบๆนะครับคันนี้ บัตรล้างรถฟรีนะครับที่ Mitsubishi บี เอ็น ที จำกัด อ่า นี่คือ คู่มือคู่มือต่างๆนะครับ ก็มีให้ชมประวัติศูนย์ก็มีให้ดู book service ก็มีให้ดูนะฮะก็ปลอดภัยแน่นอนเอกสารครบคู่มือครบนะฮะ ซื้อรถมือสองต้องดูแบบนี้เลยนะฮะมาเดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ อ่า กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยระบบไฟฟ้าใช้งานปกติทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ ไปดู ใต้ห้องเครื่องกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ คันนี้นะเดี๋ยวพาไปชม เครื่อง สองพันห้าร้อย ใช่ไหมก็จะได้เป็น เอ่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซีซีนะคันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะฮะแรงม้าเหลือๆเลย ใครๆก็บอกนะครับผมขับไททันมาเนี่ย ใครๆก็บอกว่าแรงนะไททันเนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับ ใครๆก็บอกว่าไททันแรง ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ โอเค เครื่องยนต์นะครับ Common Rail D I D นะ Common Rail ดี ไอ ดี ก็ของผมจะเป็นตัว Common Rail ตัวแรกนะครับ อันนี้จะเป็น Common Rail หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีเขม่าวควันนะเดิมๆหมดนะ เดิมๆหมดทุกจุดครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับใดๆนะครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันนะฮะหัวน็อตแก้มด้านข้างครับ ไม่มีการขันไขแปลว่าด้านข้างนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะฮะ <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะไฟหน้าครับเดิมๆนะครับสแตนเล่ เดิมๆเลยคานด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับตอก L แบบนี้ชัดเจนนะครับคานเดิมๆหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับ นะครับ ไฟหน้าเดิมๆสแตนเล่นะครับ แก้มด้านข้างเนี่ยปีกด้านข้างเดิมนะครับ ตอก ตอก R แบบนี้ด้านขวานะครับ แก้มด้านข้างฝั่งขวา หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับนะครับ หัวน็อตต่างๆ เดิมหมดนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานครับ จิกต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้ นี่นี่คือฝากระโปรงเดิมๆนะฮะฉนวนกันความร้อนไม่ตกท้องช้างนี่ครับ เดิมหมดครับคันนี้ ราคาดีมากคุณผู้ชม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทนี่ครับตลอดสัญญาเลยนะครับได้กระบะหล่อๆไปขับนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับอ่ะไม่ใช่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับคันนี้แต่บอกเลยว่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยโคตรถูกนะ ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ขออภัยด้วยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่หนึ่งแสนโลถ้วนๆเลยนะครับ ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาท ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะ ผ่อนแบบสบายๆ แล้วฟังก์ชันครบแบบนี้มีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับพวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันครบแล้วอะนะครับ ใครต้องการรถกระบะแคปสักคันหนึ่งเป็นรถคันแรกของคุณนะฮะคันนี้มาจัดได้เลยนะครับ ปลอดภัย ปลอดภัยคุณภาพดีรถใหม่ดูแลศูนย์ maintenance ศูนย์ต่างๆนะครับประวัติศูนย์มีให้ดูนะครับครบจบเลยคันนี้นะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจติดต่อต้าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับผม add ไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวต้าตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับเสร็จแล้วต้าเข้าบริการไทยพัฒน์นะฮะเช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายแล้วทุกอย่างเช็คให้หมดนะฮะ ครบจบที่เดียวแน่นอนต้า ซื้อรถที่ต้าเนี่ยไม่ต้องไปแวะทำอะไรแล้ว ไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนยางไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดได้เลยนะฮะสนใจติดต่อต้าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบรถกระบะเกรด A นะครับ ที่นี่มีอีกเพียบเลยนะครับ รถกระบะรถเก๋งเนี่ยรวมกันนะครับเป็นพันคันนะครับ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะสนใจนะครับ ติดต่อหรือว่ากดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวจะมีรถใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ